อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Halal Market นะครับนะฮะหลังจากที่ห่างหายนะครับกันไปนานพอสมควรนะครับด้วยสภาวะของโควิด แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ วันนี้นะครับที่ต้องกลับมาจัดรายการนะครับทางเพจ MMA Channel นะครับเพราะว่าวันนี้ผมมาที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เพื่อมาดูออฟฟิศ นะครับออฟฟิศนะครับบริษัทใหม่ที่ชื่อว่า IRI Intergroup ครับนะฮะ นี่ครับอยู่ตรงแยกอ่างทองเลยต้องบอกว่า IRI Intergroup นั้นเป็นบริษัทอะไรต้องบอกว่าเป็นบริษัทเกี่ยวกับทำเครือข่ายนะครับ หรือขายตรงนี่แหละนะครับ แต่เรามีความแตกต่างจากบริษัทเครือข่ายทั่วไปตรงที่ว่าเรื่องสินค้าราคาเนี่ยเราเน้นไปที่เรื่องของการเกษตร และราคาที่ไม่แพงนะครับ เข้าถึงรากหญ้าเข้าถึงทุกท่านได้นะครับ นอกจากสินค้าเกษตรแล้วนะครับ ก็ยังมีสินค้านะเกี่ยวกับเรื่องอุปโภคบริโภคนะครับ ตรงนี้ต้องน่าจับตามองครับกับบริษัทน้องใหม่นะฮะอันนี้ ที่ต้องยืนอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าอยู่ข้างหน้าบริษัทเลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานทุกท่านเนี่ยนะครับ กำลังง่วนนะครับในการเขาเรียกว่าจะเอาเกษตรไว้ตรงไหนดีออฟฟิศไว้ตรงไหนดีนะครับที่วันนี้ได้แต่งตัวสมายมาเนี่ย นอกจากเราทำเป็นเครือข่ายแล้วนะครับ เพราะว่าจุดเด่นของ IRI เราคือเรามีขนส่งของตัวเอง และไวฮะโดยเฉพาะไวไม่ว่าถูกด้วยอันนี้เป็นประโยชน์ทำให้เรานะครับมีสินค้าที่ไม่แพงสำหรับผู้ที่มีสมัครสมาชิกกับเรานะครับ ท่านวันนี้ท่านต้องลบนะลบความคิดลบอะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับเครือข่ายออกว่า เย้ยวเย้ยวกันเพื่อได้สตางค์ไม่ใช่นะครับ วันนี้เรามาเพื่อสร้างนะครับ เรามาเพื่อให้นะฮะให้อะไรสร้างอะไรนะครับ สร้างอาชีพนะครับ แล้วก็ให้โอกาสทุกท่านได้เข้าถึงโอกาสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรที่ราคาที่ไม่แพงนะครับ ระบบขนส่งนะครับที่ด่วนถูกง่ายตามสไตล์สมายเอ็กซ์ฟูดนะครับ วันนี้มาครบมาจบเลยนะครับเขาเรียกว่ายิ่งกว่า one stop service นะฮะมีหลาย ๆ service นะฮะเข้ามาอยู่ในที่ที่เดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขยับมานิดนึงนะครับ ให้ตากล้องขยับมานิดนึงนะครับ ตรงข้างหน้ากว้างอันนี้ผมกล่าวว่าจะขายส้มตำไม่ใช่นะ เป็นที่เขาวางไว้อยู่แล้ว ไม่ได้จะกะขายนะลูกแหมจะขายส้มตำไก่ย่างตรงนี้ไม่ใช่นะคือเขาวางไว้อยู่แล้วเดี๋ยวต้อง create ว่าจะทำอะไรกับรถคันนี้นะครับ ได้เข้ามาใกล้ๆอันนี้นะครับเป็นทีมงานนะครับลุงอ้วนเกษตรไทยนะครับเขาเรียกว่าเป็นมือดีของทาง IRI เรานะฮะแล้วก็ลุงแหลม นะเสนาที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตานะครับนะฮะ มากันครบเซตมากันครบรูปแบบวันนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามันเกี่ยวอะไรกับช่อง MMA Channel แน่นอนครับ MBA Channel นะก็เป็นสถานีที่ผมเนี่ยนะครับ เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์อยู่นะครับนะฮะวันนี้ MBA Channel ก็มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ เราจะนำธุรกิจกับสมาคมสื่อกลางมุสลิมเพื่อสังคมไทยนะครับต่อเชื่อมกันกับบริษัท IRI Intergroup และต่อเชื่อมกันยังไงนะครับเดี๋ยวท่านต้องดูนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับก็ผมก็จะมีการประชุมนะครับกับบอร์ดบริหารสมาคมด้วยนะครับ
ไฟกับน้ำเนี่ย
นิดนึง นะฮะ
คนย้าย
ให้เข้ามานิดนึงอันเนี้ย
คนย้าย
คือให้ท่านดูว่า before นะครับเดี๋ยว after เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้ดู
ไฟน้ำเนี่ย เว้นแกหลายคน ตายไปหมดแล้ว
นะฮะท่านดูนะ
ไอ้คนที่ถือกรรมสิทธิ์ของไปแล้วเนี่ย แต่ว่าพอเปลี่ยนกรรมสิทธิ์บ้านเนี่ยพอเปลี่ยนกรรมสิทธิ์บ้านแล้วเนี่ยมันก็ตกเป็นของคนนั้นเลย
นี่เอาคร่าวๆพอนะครับเอาแค่ข้างในพอจะมืดเปิดไฟนะไม่มืดนะครับ นี่นะตรงเนี้ยคาดว่าเราจะทำสมาธิโค้ชนะครับ ก็เรื่องง่ายครับ ไม่เรื่องปัญหาแต่ก็เรื่องง่าย นะฮะก็เข้ามาดู พื้นที่ดีนะครับ ดูตรงนี้ มีอยู่ประมาณ4ชั้นและทุกชั้นเนี่ยนะก็บอกว่ามีที่อย่างเงี้ยอันนี้เหมาะกับให้สมาชิกนะครับที่ต้องการจะเป็นสมาชิกของ IRI Intergroup เราเนี่ย มาดูสินค้านะครับมาทำการอบรมนะฮะหรือแม้กระทั่งมาส่งสินค้าได้เลยนะครับ เราเป็นเขาเรียกว่าเราเป็นศูนย์รวมแล้วกันนะครับถ้ามาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณเนี่ยนะครับ ก็มาที่นี่เลยนะฮะที่นะลุงแหลมเสียงนาครับ จะรายการ NDTV ทุกวันศุกร์นะครับ
ไม่ได้ใส่หมวกไม่ได้ใส่หมวก
บ่ายสองกว่าๆคือแกไม่ใส่หมวกแกก็จะไม่ออกทีวีจะไม่ออกเพจนะครับ วันนี้ต้องบอกว่า เป็นนิมิตหมายดีนะครับที่ผมอาบีดินบัลลังก์น้อยน้อยน้อยหนุ่มหน้ามนคนหนองจอกนะครับมาแนะนำนะครับสถานที่นะที่บอกว่าเป็นที่ตั้งของบริษัท IRI Intergroup นะครับและย้ำอีกทีนะใครเพิ่งมาเปิดดูไลฟ์นะครับ IRI Intergroup คือบริษัทที่ทำระบบเครือข่ายนะครับเกี่ยวกับ การเกษตรนะครับและสินค้าอุปโภคบริโภคอันนี้วนมานิดนึงนะครับเดี๋ยวใครมาดูทีแรกแล้วเนี่ย ยังไม่รู้ว่า IRI เนี่ยทำอะไรนะครับแน่นอนครับวันนี้เรามาจะสร้างและมาให้ทุกๆท่านนะครับสนใจเป็นสมาชิกเราอดใจรอครับผมเชื่อว่าไม่เกินสิ้นปีนี้นะครับ เราได้เจอแน่นะครับเราได้เห็นนะครับว่า ยังมีบริษัทเครือข่ายน้ำดีนะครับเครือข่ายที่มาให้แล้วมาสร้างนะครับ ตรงนี้นะครับเราไม่เพียงแค่สินค้าเกษตรอย่างเดียวเรายังมีสินค้ามากมายหลากหลายหลายอย่างนะครับ ให้ท่าน ได้ดูรู้นะครับ ถ้าหันมาทางนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ทำปุ๋ย นะฮะ ท่านจินตนาการนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นนะฮะอยู่นี่ติดกับนะฮะสำนักงานทางหลวงที่12เป็นแยกอู่ทองเลยท่านเห็นไหมฮะ อยู่ติดถนนนะครับมาง่ายนะครับผมมาจากหนองจอกมาเนี่ยแค่2 ชั่วโมงนะฮะถ้าใครอยู่แถวนนท์อะไรก็ประมาณน่าชั่วโมงหนึ่งก็ถึง นะครับอันนี้ก็บอกว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ย ได้ เข้ามาสัมผัสนะฮะได้เข้ามาเรียนรู้สุดท้ายนะครับก็ขอฝากชาว MMA Channel กับโปรเจกต์ต่างๆนะครับที่พรุ่งนี้ที่ผมจะเข้าไปประชุมนะครับเกี่ยวกับเรื่อง MMA Shop นะครับ เกี่ยวกับสินค้าของสมาคมที่จะทำช็อปนะครับก็จะมีสินค้าที่พี่น้องนะครับเอามาฝากขายนะครับแล้วก็ยังมีสินค้าทาง IR Intergroup เนี่ยเอาไปวางในช็อปด้วยนะครับใน MMA Shop ด้วยขอฝากทุกท่านนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับวันนี้ผม RBD บัลลังก์น้อยวันนี้บอกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่ได้มาจัด
ทีนี้จะบอกพี่ลงหน้าว่า
Halal Market วันแรกวันนี้นะครับและผมว่าจะมีเทปต่อไปนะครับ10 นาทีกว่าๆผมเชื่อว่า ทุกท่านนะครับจะได้เห็น ความพัฒนาก้าวหน้าที่หยุดไปเงียบไปไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่ามาทำเรื่องพวกนี้อยู่นะครับสมัยโพสต่อไปก็จะพัฒนาขึ้นนอกจากเรามีไปรษณีย์อีคอมเมิร์ซแล้วเราจะมี Flash KA แล้วตอนนี้มี DSL ด้วยนะครับร้านเล็กๆนะครับก็สามารถเปิดกิจการนำเข้าส่งออกได้นะครับแล้วเราก็จะอยู่ที่อู่ทองตรงนี้นะครับปักหลักอยู่ตรงนี้นะครับ มาจะจำหน่ายพร้อมกับสินค้าเกษตรเลยนะครับร่วมกันแน่นอนว่าบูมแน่นอนครับเอ่ยชื่อพร้อมๆกันครับกับ IRI Intergroup ครับสวัสดีครับ ลูกชิ้นที่ไหนมันก็มีแต่ถ้าลูกชิ้นคุณภาพทำจากเนื้อวัวเกรดพรีเมียมต้อง ลูกชิ้นตรา MFM อร่อยเต็มคำผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นเนื้อนะครับ MFM แล้วแบ่งเป็น2อย่าง2ประเภทนะครับ1ก็คือลูกชิ้นเนื้อแบบปกติ2คือลูกชิ้นเอ็นเนื้อครับนะฮะมีแบบ2แบบให้ท่านเลือกนะครับอร่อยท่าน2แบบถ้าชอบแบบเนียนๆละมุนละมุนก็ต้องลูกชิ้นเนื้อ ถ้าชอบแบบกรุบๆมีเอ็นหน่อยๆทานแล้วสะใจปากก็ต้องลูกชิ้นเอ็นเนื้อเนี่ยแหละครับของเราแตกต่างยังไงนะครับจากแบรนด์ทั่วๆไปมันก็คือนะครับส่วนประกอบส่วนผสมที่เป็นลูกชิ้นวัวแท้ๆนะครับการให้เวลาท่านทานเนี่ยท่านจะไม่รู้สึกว่าท่านทานแป้งผสมเนื้อท่านจะรู้สึกเหมือนท่านนั่นนะทานเนื้อวัวจริงๆฟินๆไม่เชื่อใช่ไหม ทอดมาแล้วฮะอันนี้ทอดมาเลยครับนี่คือสภาพทอดตะกี้นี้นะครับลองกันเลยฮะ กรุบเลยฮะ ทานเล่นยินนี้ได้น้ำจิ้มลูกชิ้นซะหน่อยนะซึ่งเราก็มีจัดจำหน่ายด้วยนะครับพบกันเร็วๆนี้เนี่ยทอดก็อร่อย ย่างก็ดีหรือมาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับเหมือนเดิมท่านจะเอาของเรานะครับไปทานเล่นในครอบครัวก็ได้หรือจะนำไปจัดจำหน่ายก็ดีนะฮะแบบทั้งสองอย่างนะครับ หรือนะครับมีหรืออีก เอาลงทำเป็นกับข้าวเอาไปเป็นลูกชิ้นปิ้งนะครับขายลูกชิ้นทอดขายทำเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก็ขายได้ขายดิบขายดีและ ราคาครับอันนี้สำคัญนะครับเพราะลูกชิ้นเนี่ยมีหลายเกรดนะครับนะบางท่านถูกเขาก็ใส่วัตถุดิบใส่เนื้อน้อยๆนะครับของเราใส่ปริมาณเนื้อเน้นๆเต็มๆนะครับเยอะนะต้องบอกเยอะเลยนะครับปริมาณเนื้อที่ใส่เข้าไปแต่ราคาแบบเบาๆฮะ ราคาที่ท่านเนี่ยจับต้องได้โอ้ตกใจนะอย่าตกใจผมตกใจตัวเองจับต้องได้แน่นอนครับกับเนื้อวัวกับลูกชิ้นเอ็นเนื้อแบรนด์ MFM อร่อยเต็มคำครับขออีกคำฮะ
เรื่องง่ายๆในชีวิตไม่ได้ยากเลยสักนิด ใหญ่ๆเลือกแค่จิตไม่ต้องคิด ให้มันวุ่นวายเรื่องการส่งเป็นของง่ายได้ให้ทุกๆอย่างเสร็จสับด้วยสมายง่ายง่ายไม่ต้องรอคิว